มองว่าแรงไหม
โอ้ยมันธรรมดาเพราะว่าถ้าไม่แรงแล้วจะเป็นข่าวเหรอใช่ไหม ธรรมดามันเป็นสีสันก็มั่นใจว่าผู้สื่อข่าวก็ไม่ได้ จริงจังอะไรหรอกนะครับ
กับฉายาภูมิใจดูทูตและดอนนี่คือให้กี่คะแนนนะครับท่าน
พูดถึงให้คะแนนอะไรฮะ
คะแนนฉายาครับ
อ๋อ <laughs> ไม่ได้เรท ไม่ได้เรท
ตอนนี้นายกก็คือเตรียมลงพื้นที่เมื่อวานนี้คือไปนอกเวลาราชการตอนเย็นแล้ว ทางพรรคภูมิใจไทยนี่คือกังวลไหมครับเรื่องของถ้าคะแนนกระแสรวมไทยสร้างชาติตอนนี้คือกำลังพุ่งมาครับ
ต่างคนต่างแข่งขันกันทำความดีทำเรื่องที่เป็นประโยชน์ให้ประชาชนนะครับ เราต้องไม่กังวลเราก็มีทางของเราเราก็ มีวิธีการของเรามียุทธศาสตร์มีนโยบายของเราเองนะครับ อย่าไปมองว่ามันเป็นการห้ำหั่นกัน
การที่พลเอกประยุทธ์เปิดหน้าลงสนามการเมืองอะค่ะ อันนี้คิดว่าส่วนตัวท่านวิเคราะห์แล้วอะค่ะ สามารถที่จะลงสนามแบบนักการเมืองได้ไหม
ท่านเป็น นายกรัฐมนตรีมาก็เข้าปีที่8แล้วนะครับ คำว่านายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็คือตำแหน่งทางการเมือง เป็นนักการเมืองอยู่แล้วนะครับเป็นมาตั้งแต่วันแรกที่ท่าน รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ
สำหรับพรรคภูมิใจไทยอะค่ะ หลังจากนี้จะมีการเปิดตัวบิ๊กเนมที่จะเข้ามาสังกัดพรรคอีกไหมคะ เพราะว่าเห็นว่ามีดีลกันอีกหลายคนนะคะ
ก็ คงเป็นไปตามขั้นตอนนะครับ เราก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไร พรรคก็พร้อมเสมอสำหรับผู้ที่ คิดว่าจะมาทำงานร่วมกันกับพรรคภูมิใจไทยได้ ด้วยนโยบายของพรรคด้วย ประสบการณ์นะครับความสำเร็จต่างๆที่พรรคได้ ทำในขณะที่เป็น พรรคที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่นะครับเราก็เปิดกว้างไม่ได้ปิดประตู นะครับใส่ใครแม้แต่คนเดียว จบ
ถ้าเกิดดูสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ค่ะ หลายคนก็เหมือนเริ่มขยับขยายที่จะเข้าสู่สนามการเมืองใน ปีหน้าค่ะ ถ้าเกิดถามให้พี่สุวัสดิ์วิเคราะห์นิดนึงว่าปีหน้าการเมืองมันจะเป็นแบบไหน
ก็ปีหน้าก็มีการเลือกตั้ง นะครับพรรคการเมืองที่ จะตั้งใจเข้ามาเป็น ตัวแทนของราษฎรก็คงต้องทำงานกันอย่างเต็มที่ ทั้งในเรื่องของการ นำนโยบายไป สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนนะครับทั้งในเรื่องของการเตรียมตัวการเลือกตั้งเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ต้องทำ แผ่นป้ายแผ่นพับต้องทำการปราศัยนะครับรูปแบบของการปราศัยก็แตกต่างกันไปบางพรรคปราศัยใหญ่บางพรรคปราศัยย่อยบางพรรคใช้วิธีการเดินเคาะประตูนะครับ วางแผนต่างๆนะครับ ก็ผมคิดว่า ในช่วงเวลา 4-5 เดือนนี้ก็คงจะ ต่างคนก็ต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ
การที่นายกเปิดตัวว่าเป็นนักการเมืองแบบนี้นี่คือโอกาสที่จะกลับไปเป็นสูตรเดิมคือรัฐบาลแบบสมัยนี้นี่คือมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน
คือทุกอย่างเนี่ยต้องดู ผลของการเลือกตั้ง เป็นหลักก่อน เราพูดไปบอกเราจะจับมือกันเป็นขั้วนี้ แต่เกิด พี่น้องประชาชนเลือกเข้ามาไม่พอให้จับจะทำยังไงใช่ไหมอย่างที่ผมเรียนมาตลอดต้องย้ำอ่ะ ผู้สื่อข่าวไม่ค่อยเขียนในเรื่องที่เป็น หลักการ พื้นฐานก่อนคือประชาชนคือผู้ตัดสิน วิถีทางแล้วก็อนาคตของ พรรคการเมืองนะครับถ้าเกิดได้มาเท่าไหร่ สมมุติว่าอย่าง ขั้วรัฐบาลปัจจุบันนี้ถ้าประชาชน เลือกมา เกินกึ่งหนึ่ง มันก็คงเดินหน้าต่อ นะครับแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นมันก็ต้อง ให้ผ่านพ้นการเลือกตั้งไปก่อน แต่ละพรรคเขาก็จะมีแนวทางของเขา ถ้าถามพรรคภูมิใจไทยเองพรรคภูมิใจไทยก็ มีแนวทางของพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้วเที่ยวนี้พรรคภูมิใจไทยหวังว่าจะ น่าจะขยับจากพรรคเล็กๆกลางๆเป็นพรรคขนาดใหญ่ การเป็นพรรคขนาดใหญ่เราก็ต้องมีทิศทาง นะครับ ของตัวเอง เราก็ต้องเป็นผู้ กำหนดเกมบ้างไม่ใช่ว่าเป็น พรรคที่คอย ไปดูว่าพรรคอื่นเขาทำยังไงเราจะขอไปจอยไปจับอะไรด้วยได้ไหมคงไม่ใช่นะครับอันนี้ก็ เป็นพื้นฐานเบื้องต้นก่อนถ้าเราทำพรรคขนาดนี้แล้วอยู่ดีๆนะครับวันที่เราเปิดพรรคเราก็มีความพร้อมให้เห็น มีสมาชิกมา สมัคร นะครับ มากมายหลายๆท่านส่วนใหญ่ในนั้นก็เป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านก็ยอมที่จะ ลาออก นะครับแล้วก็มา ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยอันนี้มันก็ ต้องเป็นมันก็เป็นทิศทางที่ทำให้เห็นว่าพรรคภูมิใจไทยก็คงพร้อมที่จะเป็น พรรคที่ พร้อมที่เป็นแกนนำนะครับพูดง่ายๆ
แสดงว่ารอบหน้าเราจองเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
มันไม่ต้องจองไม่ได้ เรานำเสนอนโยบายแสดงความพร้อม นะครับแสดงเจตนารมณ์ที่ชัดเจนว่าเราพูดแล้วทำเราน่าจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับบ้านเมืองให้กับประชาชนได้ ก็ นำเสนอให้พี่น้องประชาชนได้พิจารณานะครับถ้าท่านพิจารณาแล้ว ประชาชนพิจารณาแล้วเห็นว่าสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยนำเสนอเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อพวกเขาเขาก็เลือกให้เรามาทำหน้าที่ นะครับก็ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลย โอเคขอบคุณครับ